มาข้างหลังมาโอเคโอเคจังหวะนี้จังหวะนี้ลงไปหนึ่งนะครับลงไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลองนั่งนั่งนั่งยองนั่งยองหลบหลบหลบโอเคมันครับมันครับลงไปหนึ่งลงไปสองครับอืมปาดเรียบปาด สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ NEVER DIEza ใน Call of Duty เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะครับ Call of Duty Mobile นะครับก็ได้อัปเดตนะครับ เขาเรียกว่าอัปเดตอะไรอัปเดตด่านใหม่เข้ามาหรือ patch ใหม่เนี่ยทุกคนนี่เลยนะครับเดี๋ยวดูหน้ากิจกรรมมันก่อนทุกคนกิจกรรมก็จะแบ่งเป็นสามหมวดหมู่นะครับทุกคนอันแรกเป็นแนะนำนะครับนี่เลยภารกิจอันแรกนะครับเป็นภารกิจเล่นไอเนี่ยด่านใหม่ทุกคนแล้วจะได้รับ เอ็ม โฟร์ นะครับ เอ็ม โฟร์ สีแดงดำนะโอ้โหผมคิดว่าเท่มากเลยนะทุกคน สุดยอดจริงๆนะครับทุกคนนี่เลยก็เล่นตามภารกิจตามนี้นะครับแล้วก็นี่เป็นภารกิจกันเกมทีมนะครับแล้วก็อันนี้เป็นภารกิจช็อตไฟฟ้า อาร์ ซี นะครับแล้วก็ภารกิจรายวันยี่สิบสามแล้วก็ยิงเล่นยิงได้แล้วก็ภารกิจ rank เอ็ม พี นะครับแล้วก็โบนัส item ตลอดทั้งเดือนแล้วก็ร้านแลกเปลี่ยนกิจกรรมนะครับทุกคนต่อไปเป็นภารกิจรายวันนะครับก็จะมีโบนัส item ฟรีตลอดเดือนอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เดือนที่สองก็ยังมีนะครับรับสามสิบเดือนนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับนี่เป็นภารกิจรายวันนะครับก็จะได้รับทุกวันนะทุกคนโอเคนะครับอันนี้เป็นภารกิจเพิ่มเติมนะครับก็แลก item code อัปเดตเวอร์ชันได้รับห้าร้อยสี่นะครับทุกคนแล้วก็ชวนเพื่อนนะครับได้หืม ผมอยากจะบอกได้ เอ เค หนึ่งหนึ่งเจ็ดลายแรกทุกคนแค่เชิญเพื่อนนะครับไม่ต้องทำอะไรมากมายแล้วยังได้ Arctic จุดห้าศูนย์นะครับลายสีเหลืองอีกนะโอ้โหเป็นการอัปเดตที่แบบว่ามีปืนมาแจกเพียบเลยทุกคนแต่ไฮไลท์ของการอัปเดตนี้ก็คือด่านใหม่นะครับด่านใหม่ล่าสุดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าหน้าตาด่านเป็นยังไงนะทุกคน ออกความรู้สึกเหมือนแบบว่าคาร์บอยเลยทุกคนนี่เลยเหมือนจะเป็นแบบแท่งขุดเจาะน้ำมันนะครับในดูเลยทุกคนแบบว่าเหมือนคาร์บอยในหนังซอมบี้อะไรประมาณนั้นทุกคนผมคิดว่าด่านนี้น่าเล่นมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันใน team deathmatch ในเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปสอนเล่นในเกมนะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคน อ๋อเดี๋ยวผมลืมบอกว่าตรงนี้มันมีอัปเดตอันนี้ด้วยนะทุกคนด่านเรือด่านคิวเฮาแล้วก็ด่าน Take Off นะครับผมลืมบอกไปทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมเลยดีกว่าเข้าไปเจอกันในเกมจริงๆนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในโหมด team deathmatch ในด่าน Rust เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนอ่านถ้าจะอ่านว่า Rust นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะทุกคน ด่านนี้ผมเพิ่งเล่นเป็นตาแรกนะทุกคนเดี๋ยวผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะโอเคมาเราลุยกันต่อเลยขึ้นตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวโดดตรงนี้ก่อนตรงนี้จุดยุทธศาสตร์ใช่ป่ะยุทธศาสตร์โอเคลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งลงไปลงไปสองแล้ว ได้อยู่ได้อยู่จุดยุทธศาสตร์จุดยุทธศาสตร์ทุกคนตอนนี้ผมพยายามหาจุดที่แบบว่ายิงคนได้ง่ายที่สุดนะทุกคนโอเคนะครับมามาเดี๋ยวเราลุยกันต่อทีมนี้แบบมีแค่สี่สิบตัวทุกคนยิงไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะครับนี่นี่ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมาโอเคโอเคจังหวะนี้จังหวะนี้ลงไปหนึ่งนะครับลงไปหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งลองนั่งนั่งนั่งยองนั่งยองหลบหลบโอเคมาครับมาครับลงไปหนึ่งลงไปสองครับ ปาดเรียบปาดเรียบไถปาดเรียบทุกคนโอเคจังหวะนี้ได้อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราอ๋อตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่แอบทุกคนที่แอบซุ่มนะแล้วก็สามารถน่าจะเดินทะลุไปได้ทุกคนโอเคนะครับนั่งยองๆก็สามารถทะลุไปได้ทุกคน ถือว่าโอเคอยู่นะด่านใหม่นี่ก็ถือว่าสนุกอยู่นะทุกคนโอเคโอ้โหไม่ทันนะทุกคน reload mag ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนมาเดี๋ยวเราดูกันต่อนะครับ โอเคเปิด ยู เอ วี ออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้โอเคมาเดี๋ยวเราดูกันต่อเลยอือหือข้างบนตรงนี้ผมชอบขึ้นมากเลยทุกคน โอเคนะครับตรงนี้น่าจะมีน่าจะมีนะทุกคนเพราะว่าศัตรูอยู่ฝั่งเอ้ยเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นมาแล้วตรงนี้น่าจะมีศัตรูนี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ปาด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 ล้มไปหนึ่งครับโอ้ยมาตัวมาตัวมาตัว อาร์ พี จี ล้มอีกสองนะครับได้อยู่ได้อยู่นี่เป็นไงยิงแล้วสะบัดยิงแล้วสะบัดทุกคนมันจะลดอาการแบบว่าการเจ็บของเราลงนะโอ้ยมีข้างบนนะทุกคนเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะครับในด่านนี้ โอเคนะครับตอนนี้ยี่สิบเก้าต่อห้า สามสิบต่อห้าทุกคนสกอร์ถือว่าโคตรห่างนะครับตรงนู้นนู้นนู้นล้มไปหนึ่งนะครับได้อยู่ได้อยู่จังเลยโอ้โหทุกคนตอนนี้เหมือนแบบว่าถ้าเราอยู่ข้างบนเราสามารถคุมได้ทั้ง map เลยนะทุกคนดูดิเห็นไหมเนี่ยลงไปอีกสองนะครับเนี่ยคือถ้าเราอยู่ข้างบนเราสามารถคุมได้ทั้ง map เลยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคมากเลยทุกคนจังหวะนี้ลงมาลูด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนกระสุนใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นนะเพื่อนโอ้โหดีนะมีเพื่อนช่วยทุกคนโอเคซ้ายมีหนึ่งตัวโอเคลงไปหนึ่งนะครับ โคตรมันเลยทุกคนด่านใหม่เนี่ยมันแบบว่าเหมือนมันมันวิ่งทะลุได้หมดเลยนะทุกคนมันเหมือนเป็นด่านวงกลมอะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเล่นในเอ่อยึดฐานดูนะทุกคนว่าในยึดฐานเนี่ยเอ่อด่านนี้มันจะมีตรงไหนบ้างนะครับทุกคนอาจจะเป็นจุดที่เราไม่คาดฝันเลยก็ได้ทุกคนโอเคมานี่นี่ลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งโอ้โหปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยเกมแรกถือว่า Victory แล้วก็จบไวมากเลยนะทุกคนแต่ถือว่าผมคิดว่าด่านใหม่น่าเล่นมากทุกคนมันมีตัวละครด้วยนะตัวละครคาวบอยหัวกะโหลกอะเท่มากเลยทุกคนผมก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่าช่องเราก็เป็นช่องหัวกะโหลกใช่ไหมผมอยากได้ตัวละครหัวกะโหลกแต่ผมไม่อยากจะเติมอะมีวิธีได้ฟรีไหม จี เอ็ม แหมแบบเล่นหนักๆก็ได้เล่นสักร้อยร้อยแมตช์ได้ตัวละคร rare ไปหัวกะโหลกเนี่ยผมก็ยอมนะทุกคนเพราะผมก็อยากปั่นภารกิจเหมือนกันช่วงนี้ผมก็ว่างนิดนึงนะครับทุกคนก็อาจจะ stream ตอนเช้านะครับตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งตั้งแต่เจ็ดโมงเจ็ดโมงถึงประมาณเก้าโมงผมจะ stream ยาวเลยนะทุกคนจะจะเล่นแต่ บี อาร์ นะครับแล้วก็มีช่วงเย็นอีกนะทุกคนก็อย่าลืมมาแบบว่า มารับชมใน YouTube กันด้วยนะครับโอเคก็ เอ็ม วี พี ไปนะครับเกมแรกของเรานะครับก็ถือว่าทำได้ดีมากทุกคนผมชอบด่านมากเลยแล้วมันก็เปลี่ยนไปหมดเลยนะทุกคนเปลี่ยนหลายๆจุดนะทุกคนโอเคนะครับก็สิบสาม kill ไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราต่อไปไอ้ตัดไป Domination ในเกมที่สองกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับทุกคนโอเคไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Domination ในด่าน Rust เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นจุดยึดไหมทุกคนเห็นจุดยึดไหมเห็นแปลกๆไหมทุกคนนี่มันเป็นสามเหลี่ยมนะครับทุกคนและผมซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เราไม่จำเป็นจะต้องยึด A กับ B เราสามารถยึด A กับ C ได้นะครับ C กับ B ได้นะครับทุกคน B กับ A ก็ยังได้นะทุกคนเป็นการยึดฐานที่แบบว่าง่ายมากเลยทุกคนเพราะมันอยู่ใกล้กันมากเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวผมกวาดก่อนกว่าลงไปหนึ่งนั้นเห็นไหมเนี่ยเรามาถึงจุด C แล้วทุกคนเห็นไหมเรามาถึงจุด C นะครับทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเราจะยึดก็ได้นะตอนนี้ยึด A กับ C ก็ได้ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องยึด A กับ B หรือว่าต้องมี B หนึ่งตัวโอ้โหร่วงเลยทุกคนโอเคจังหวะนี้เพื่อนเรายึดหืมก็ยึด B ได้แล้วจังหวะนี้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนผมคิดว่าน่าจะชนะนะทุกคนโอ้โหสามตัวสามตัวลงไปหนึ่งลงไปสองนะครับได้อยู่ได้อยู่เปิดหัวไปแล้วเปิดหัวไปแล้วทุกคนโอเคเรายึด B กันก่อนนะทุกคนด่าน Domination นะครับเทคนิคการเล่นก็ไม่ยากมากนะทุกคนพยายามตายให้เอ้ยพยายามยึดฐานให้ได้เยอะที่สุดนะครับจะเป็นตายยังไงก็ไม่สำคัญนะครับอยู่ที่การยึดฐานนะครับว่าเรายึดฐานได้ได้สามจุดหรือสองจุดหรือเปล่าแต่จริงๆผมบอกเลยในโหมด Domination นะยึดสองจุดก็คือชนะแล้วนะทุกคนโอเคลงไปหนึ่งนะครับตุยหลังไปตุยหลังไปโอเคตอนนี้ฝั่งนู้นได้สองจุดแล้วนะทุกคนโอเคฝั่งเราไม่ค่อย ไม่ค่อยเน้นจะยึดฐานกันเท่าไหร่นะเน้นแต่ kill นะทุกคนโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายึด C กันก่อนนะทุกคน โอเคนะครับนี่นี่มาแล้วมาแล้วลงไปหนึ่งนะครับได้อยู่ได้อยู่เราได้ C แล้วทุกคนโอเคนะครับวิธีการคุมก็ไม่ยากทุกคนยืนยืนยืนจุดกลางระหว่าง A กับ C นะครับทุกคนยืนอยู่ข้างนอกอ่ะอันนี้ผมเป็นเทคนิคนะทุกคนผมไปลองเล่นมาแล้ว ยืนระหว่างเออจุดที่มันสามารถเห็นกันได้นะทุกคนอย่างเช่น A กับ B อย่างเงี้ยแล้วคือแล้วก็ A กับ C อย่างเงี้ยทุกคนมันจะเห็นกันใช่ไหมเรายืนจุดอย่างนั้นอ่ะเราจะสามารถคุมไปทั้งสองฝั่งพร้อมกันนะครับหรือยังไงถ้ามี molotov ปา molotov ไปที่จุดหนึ่งแล้วก็คุมอีกจุดหนึ่งไปเลยทุกคนมันใกล้กันมากทุกคนมันสามารถวิ่งแบบวิ่งเชื่อมมาเจอกันได้ง่ายๆเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา C ก่อนนะครับโอเคได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคแมสสกอร์เริ่มพีทุกคนเปิด ยู เอ วี ออนไลน์แล้วจังหวะนี้โอเคมี Shock อาร์ ซี อยู่ข้างหลังเรานะครับทุกคน โอเคมาดูกันต่อเลยมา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 โอ้เดี๋ยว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  B จะได้ B จะได้ B จะได้เพื่อนเพื่อนยึด B เพื่อนยึด B โอ้ C C C สองตัว C สองตัวไม่ไหวทุกคน เฮ้ยจังหวะนี้ผมสู้ไม่ไหวเลยนะครับโอเคได้ B แล้วได้ B แล้วได้ B มานี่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 ลงไปดิลงดิลงไปหนึ่งโหโดนตุ๋ยทุกคน จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าโดนตุ๋ยนะนะผมอุตส่าห์ยิงได้อย่างเท่เลยทุกคนเนี่ยมามาจุดมันใกล้มากๆเดี๋ยวผมเอาเปิด bomb ก่อนนะทุกคนโหมด domination ผมขอเปิด bomb นะทุกคนเพราะว่าเพื่อความสนุกในการเล่นนะครับโอเคมาลงกันต่อเลย โอเค ตอนนี้ C C ยังไม่มีคนนะผมคิดว่าจะยึด C ทุกคนโอเคเดี๋ยวเรายึด C กันเลยดีกว่าไปปลด C มัน โอเคไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฆ่าคนก่อนขอฆ่าคนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมาแล้วแหม ไอตัวที่ปล่อยมันตายทุกคนโอ้โหเป็นไงล่ะเปิด Shock อาร์ ซี มาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันซ้อนกันดีมากทุกคนเมื่อกี้ผมกะจะบอกว่าเปิด Shock อาร์ ซี มาปุ๊บไอตัวนั้นก็ตายนะครับแล้ว Shock อาร์ ซี ก็มาช็อตผมทุกคนโอเคมามายิงยิงยิง win แรกก็ชนะไป win แรกก็ชนะไปทุกคนโอเคนะครับ win แรกก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยโดยการยึดจุดสามจุดนะทุกคนแต่สกอร์ก็ห่างแค่เจ็ดแต้มนะครับอย่าประมาทเด็ดขาดนะทุกคนเวลาเล่นห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับทุกคนโอเคนะครับใครที่ชอบผมพูดช้าๆแบบนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับทุกคนแต่ปกติผมจะพูดไวมากทุกคนก็ยังมีพูดไวๆแทรกบ้างนะทุกคนเพราะว่ามันมันเพิ่มความตื่นเต้นในการเล่นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรายึด B ก่อนนะครับเห็นไหมเราไม่จำเป็นจะต้องยึด A ยึด C ก่อนเลยนะสมัยก่อนนี่ต้องแบบโอ้โห A กับ C ต้องมาก่อนทุกคนเพื่อจะไปยึด B นะครับแต่ตอนนี้เราสามารถยึด B ได้ก่อนในด่านใหม่นี่ผมบอกเลยว่า ถือว่าโอเคมากเลยนะครับทุกคนโอเคลงไปหนึ่งนะครับจังหวะนี้โอเคเดี๋ยวเรายิงข้างบนเพื่อการทำการคุมก่อนนะทุกคนโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยเพียบเลยลงไปหนึ่งนะครับลงไปหนึ่งโอเคโอเคเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนทุกคนผมโดนยิงมันมาเห็นหมดแล้วนะทุกคนโอเคตอนนี้ได้ B กับ C นะครับโอ้โหขนาดอยู่ข้างบนมันยังยิงผมได้ทุกคน ฝั่งนู้นจะคมไปไหนเนี่ยโอเคมาลงกันต่อเลยมานี่สไลด์สไลด์มาสไลด์มาเดี๋ยวลงไปหนึ่งลงไปหนึ่งโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมีเยอะมีเยอะทุกคนมีเยอะมีเยอะโอเคยิงโอ้โหลงไปอีกซองนะครับลงไปอีกซองมาดิเป็นไงแรกไปดีสองต่อหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคนการที่เราฆ่าตัวตายแล้วฝั่งนู้นตายถึงสองหรือสามตัวถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคนโอเคลงไปหนึ่งโดนลัดไปทุกคนไม่เป็นไรครับจังหวะนี้โอเคเราขึ้นตรงนี้ก่อนเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบว่ามองเห็นศัตรูได้ง่ายเหมือนกันนะทุกคนโอเคนะครับมามามานี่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  โป้งโต้งไม่ตายไม่ตายนะไม่ตายนะโอเคปาดไปนิดเดียวก็ร่วงแล้วโอเคนะครับได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ได้อยู่โอ้โหได้ถึงสามจุดเลยทุกคนจังหวะนี้ได้ถึงสามจุดโอเคลงไปหนึ่งนะครับระยะไกลก็ยังได้อยู่โอเคนะทุกคนไทไลน์นี้ผมสอน no scope ไปแล้วทุกคนก็ใครที่อยากรู้ว่าไทใน no scope ยังไงก็อย่าลืมไปดูคลิปกันด้วยนะครับทุกคนโอเคอือหือร่วงไปเลยจังหวะนี้ แต่ก็ถือว่าสนุกอยู่นะทุกคนในโหมดในด่านใหม่เนี่ยผมคิดว่าผมชอบนะทุกคนในด่านใหม่แล้วก็จะมีโหมดสองสองมาอีกนะครับทุกคน ก็จะมีโหมดสองสองมาให้ทุกคนได้เล่นอีกนะครับก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะครับโหมดนะผมเคยรีวิวไปแล้วนะทุกคนแต่ใครอยากให้ผมสอนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โอเคมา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 นี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังหลังหลังเข้าหลังเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้ามาล้มไปหนึ่งนะครับได้อยู่ได้อยู่ตรงนู้นมีหนึ่งตัวทุกคนเดี๋ยวผม reload กับแม็กก่อนโอ้ B โดนยึด B โดนยึด B โดนยึดว่ะ เดี๋ยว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 ผมเคลียร์ B เคลียร์ B เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์นี่ก่อนเคลียร์นี่ก่อนเคลียร์นี่ก่อนลงไปหนึ่งนะครับโอเคได้อยู่ได้โอ้โหได้สามจุดทุกคนจังหวะนี้โอเคถือว่าดีมากเลยนะครับก็ victory ไปแบบสามจุดอีกแล้วทุกคนก็ถือว่าด่านใหม่ก็สนุกดีนะทุกคนมันออกแนวแบบว่าทะเลทรายหนังแนวทะเลทรายใครที่ชอบดูควรจะเล่นด่านนี้นะครับทุกคนแล้วก็ยังมีตัวละครนะครับตัวละครสายเติมนะครับเป็นตัวละครหัวกะโหลกนะทุกคนเป็นชุดคาวบอยนี่แหละเท่มากๆเลยทุกคนแต่ผมบอกว่าในการเล่นไอไอในในด่านแบบนี้ทุกคนจะมีด่านทะเลทรายมาอีกนะครับอันนี้เป็นแค่แบบว่า ด่านแรกที่เพิ่งเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับก็ยังมีมีอีกด่านอีก อีกเยอะนะทุกคนผมไปดูคลิปของฝรั่งมาเนี่ยมีด่านใหม่หูในซีซั่นหกในซีซั่นห้าเนี่ยมีอีกเยอะเลยนะทุกคนโอเคนะครับมีอีกมากมายทุกคนก็โอ้โหไม่ได้ เอ็ม วี พี ก็ไม่เป็นไรไปนะครับทุกคนก็ถือว่าเราได้ช่วยทีมอย่างเต็มที่เลยนะทุกคนผมก็ยึดจุดหลายจุดอยู่นะทุกคนแต่ก็ถือว่าสนุกอยู่นะทุกคนลองไปเล่นด่านใหม่ดูนะครับได้หลายๆโหมดทุกคนจะได้เล่นเก่งนะครับก็ยี่สิบ kill ไปนะทุกคนก็อย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะครับมันมีให้เล่นหลายโหมดมา Team Deathmatch Domination Hardpoint นะครับโอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ NEVER DIEza ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับทุกคนส่วนใครที่ชอบคลิปแนวรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับใครที่รอคลิปสอนคลิปอะไรก็อยากให้ผมสอนอะไรนะครับ อาร์ ยู เอส กำลังทำอยู่นะครับทุกคนกำลังฝึกอยู่แต่ตอนนี้ผมคิดว่า น่าจะเริ่มเล่นโหดขึ้นแล้วทุกคน อาร์ ยู เอส เนี่ยผมบอกเลยว่า no scope โคตรโหดทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับทุกคน